ยินดีต้อนรับสู่รายการ Cyber 5 นาที เรื่องไซเบอร์ง่ายๆ ที่ใครก็ฟังได้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Cyber 5 นาทีกับผมพีเอิร์ธครับ วันนี้จะชวนทุกคนเล่นเกมง่ายๆครับ ถ้าพี่รู้แค่ชื่อกับนามสกุลของคุณ พี่จะรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณได้บ้าง
สวัสดีค่ะ น้องจูนค่ะ เอ๊ะ ฟังแล้วเริ่มไม่สบายใจนิดๆนะคะ เพราะมันก็ดูเหมือนข้อมูลธรรมดามากเลย
ใช่ครับ หลายคนคิดว่าก็แค่ชื่อเอง แต่ในโลกไซเบอร์ แค่ชื่อก็เหมือนกุญแจดอกแรกแล้วครับ
นี่คือสิ่งที่เรียกว่า OSINT ใช่ไหมคะพี่เอิร์ธ
ถูกต้องครับ OSINT ย่อมาจาก Open Source Intelligence คือการสืบค้นข้อมูลจากแหล่งสาธารณะ ไม่ต้องแฮ็ก ไม่ต้องเจาะระบบ ใช้แค่สิ่งที่เราลงไว้เอง
แปลว่าคนอื่นเอาข้อมูลที่เราโพสต์ ไปต่อจิ๊กซอว์ได้เลยเหรอคะ
ใช่เลยครับ เริ่มจากชื่อไปเจอโซเชียล จากโซเชียลเจอเพื่อน จากเพื่อนเจอที่ทำงาน จากที่ทำงานเจออีเมลบริษัท แล้วต่อไปก็เดาโครงสร้างบัญชีผู้ใช้ได้
โอ้โห เหมือนต่อเลโก้ทีละชิ้นเลยนะคะ
ใช่ครับ และบางครั้งแค่รูปถ่ายก็รู้ location เวลาออกจากบ้าน ร้านประจำ หรือแม้แต่เส้นทางชีวิต
งั้นโพสต์เช็คอินทุกวันก็เสี่ยงใช่ไหมคะ
เสี่ยงครับ เพราะมันสร้างพฤติกรรมซ้ำทำให้คนรู้ว่าเราจะอยู่ที่ไหน เวลาไหน
แล้วมิจฉาชีพเอาข้อมูลพวกนี้ไปทำอะไรต่อคะ
ใช้สร้างตัวตนปลอมครับ เช่น โทรมาอ้างเป็นเพื่อนร่วมงาน อ้างเป็นธนาคาร หรือส่งอีเมลที่ดูน่าเชื่อมาก เพราะเขารู้รายละเอียดเราเยอะ
กลายเป็นว่าเขาไม่ได้สุ่มหลอก แต่หลอกเฉพาะเราเลยนะคะ
ถูกต้องครับ ยิ่งข้อมูลเยอะ การหลอกยิ่งเนียน นี่คือ Social Engineering ที่ทรงพลังมาก
ฟังแล้วรู้สึกว่าเราเป็นนักสืบให้เขาเองเลยนะคะ
ใช่ครับ เราโพสต์ เขารวบรวม เราแทบไม่รู้ตัว
แล้วเราป้องกันยังไงดีคะ ไม่โพสต์อะไรเลยเหรอคะ
ไม่ต้องถึงขั้นหายไปจากโลกออนไลน์ครับ แค่จำหลักง่ายๆ โพสต์ได้แต่คิดก่อน ว่าถ้าคนแปลกหน้ารู้ข้อมูลนี้ จะเอาไปใช้หลอกเราได้ไหม
เหมือนตั้งค่าให้โลกออนไลน์เป็นสาธารณะจริง ๆ ไม่ใช่แค่คิดว่าเพื่อนเห็น
ใช่ครับ และควรตั้งค่าความเป็นส่วนตัว ตรวจสอบแท็ก และอย่าเปิดข้อมูลสำคัญ เช่น วันเกิดเต็ม ที่อยู่ หรือเลขติดต่อหลัก
วันนี้ได้ข้อคิดเลยนะคะ แค่ชื่อก็ไม่ใช่แค่ชื่ออีกต่อไปแล้ว
โลกไซเบอร์ไม่ได้อันตรายเพราะคนเก่ง แต่เพราะข้อมูลเยอะเกินไปครับ
ขอบคุณที่ฟัง Cyber 5 นาทีตอนนี้นะคะ ฝากกดติดตามช่อง Podcast Cyber 5 นาที และช่อง YouTube Cyber Security Suan Dusit แล้วพบกันตอนหน้าค่ะ